สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ The Artist Studio นะครับครูปาล์มวรภพเจริญมโนพรวันนี้สัปดาห์แรกนะครับในการเปิดสตูดิโอนะครับเราจะพาทัวร์กันที่
ครับ
The Artist Studio นะครับก่อนอื่นเข้ามาก็จะพบกับบรรยากาศสวนแบบนี้นะครับผมด้านนี้ด้านแรกของเราก็จะเป็นองค์พระพิฆเนศนะครับที่ลูกศิษย์ลูกหา The Artist เนี่ยกราบไหว้แล้วก็ขอพรกันนะครับผมอย่างไรสายมูเตลูก็อย่าลืมนะครับผมมาที่นี่แล้วก็อย่าลืมมากราบไหว้กันนะครับ ด้านนี้นะฮะแล้วก็เข้าสู่ The Artist นะครับผมในสวนเลยนะฮะเป็นสวนรับรองเอาไว้นะครับผมนะฮะอ่ะตามมาเลยจ้า มุมแรกของเรานะครับก็จะเป็นสวนหย่อมนะครับที่รับรองเอาไว้สำหรับผู้ปกครองนะครับในช่วงนี้อย่างสถานการณ์โควิดเนี่ยนะฮะเราก็จะพยายามที่ให้อากาศถ่ายเทให้มากที่สุดนะครับผมเราก็รับรองให้ผู้ปกครองนะฮะที่มารอน้องๆนะครับผมนะฮะได้พักผ่อนกันสบายๆเลยนะครับผมนะฮะทั้งส่วนนี้ด้วยนะครับดูนะฮะนี่คือหน้าสตูดิโอของเรานะครับผมใครที่มาแล้วก็อย่าลืมนะฮะมาถ่ายรูปได้นะครับผมนะฮะที่ The Artist ของครูปาล์มเองนะฮะเข้ามาเลยนะครับผมนะฮะยินดีต้อนรับสู่ The Artist Studio ครูปาล์มครับสตูดิโอ home studio เล็กๆนะฮะที่นะครับบอกได้เลยว่าน้องเด็กนั้นนะฮะอยากให้มาแล้วก็อบอุ่นเสมือนบ้านนะครับจุดแรกของเราครับมีสแกนไทยชนะนะครับแล้วก็เป็นจุดนะฮะบริการเจลแอลกอฮอล์ล้างมือนะครับผมเข้ามาก็ล้างมือกันทุกครั้งนะจ๊ะด้านหน้าของเรานะครับเป็นใบรับรองนะครับจากนี่เลยนะครับไทย Stop โควิดจากกรมอนามัยกระทรวงสาธารณสุขเรียบร้อยนะครับผมแล้วก็มีมาตรการนะครับผมนะฮะเว้นระยะห่างสวมแมส หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับแล้วก็บุคลากรของเราที่นี่นะครับบอกได้เลยว่าได้รับวัคซีนเรียบร้อยแล้วนะครับ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับเข้ามาด้านแรกของเรานะครับด้านหน้าของเราก็จะเป็นนี่เลยฮะโต๊ะธุรการนะครับแล้วก็ป้ายบริษัทนะฮะเข้ามานะครับผมสังเกตดูนะครับโต๊ะจะโล่งๆหน่อยนะครับปกติแล้วก็จะหนาแน่นกันนิดนึงก็เป็นการเว้นระยะห่างนะครับผมด้านนี้ก็จะมีโซนรับรองผู้ปกครองนะฮะแล้วก็เด็กๆก็ชอบมากเลยมุมนี้นะฮะก็คือมุมวาดภาพระบายสีนั่นเองนะครับผมที่วามเตรียมให้นะฮะแล้วก็แน่นอนครับนี่นะฮะบาร์เล็กๆมินิบาร์เล็กๆของน้องเด็กนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะมีน้ำมาวางตอนเรียนนะครับผมนะฮะนี่คือช่วงเช้าของเราเลยนะครับแล้วก็ด้านนี้ครับเป็นมุมนะครับที่เป็นจอทีวีเป็น Presentation ด้วยแล้วก็เปิดให้น้องๆได้ชมกันเป็นแรงบันดาลใจนั่นเองนะฮะด้านหน้าของเราครับโลโก้ของเราองค์พระพิฆเนศอีกแล้วครับผมแน่นอนครับผมเป็นปางนี้เลยนะครับผมปางนาฏราชนะครับผมที่นะฮะครูปาล์มอัญเชิญมาเป็นโลโก้นะครับ The Artist Performing Arts Studio นั่นเองนะครับนะครับผมเข้าห้องเรียนแล้วก็อย่าลืมล้างแอลกอฮอล์ด้วยนะครับผมนะฮะอันนี้ก็เป็นห้องดนตรีแล้วก็ห้อง voice ด้วยนะครับผมนี่นะฮะนะครับผมห้องนี้นะครับก็จะมีทั้งสอนดนตรีนะครับผมแล้วก็สอนขับร้องด้วยนะครับผมนะฮะนี่เลยนะครับมีคีย์บอร์ดมีไมโครโฟนมีเครื่องเสียงพร้อมนะครับผมนะครับแล้วก็ไปดูอีกห้องหนึ่งนะครับผมนี่ฮะนี่คือห้องประจำการครูปาล์มเลยนะครับผมนะฮะทั้ง voice ด้วยนะครับผมนี่จะเป็น voice นะครับนี่นะแล้วก็แล้วก็นี่เลยครับห้องใหญ่ของเรานะครับเป็นห้องเรียน acting ด้วยนะครับผมแล้วก็เนรมิตนะฮะเป็นห้องเรียน pop dance ของเราด้วยนะครับ วันนี้เป็นวันอาทิตย์ครับจัดเป็นโซนให้น้องๆนักดนตรีนะครับผมสำหรับน้องๆที่มาเรียนดนตรีกลุ่มใหญ่นะครับผมอันนี้จะเป็นน้องคลาสกีตาร์นะครับผมเป็นสามสาวนะฮะ นะครับแล้วก็จะมีช่วงช่วงบ่ายๆก็จะมีคีย์บอร์ดด้วยนะครับแล้วก็ครูบัมก็จะเนรมิตนะฮะในช่วงเย็นๆเนี่ยก็จะเป็นเต้นนะครับผมแล้วก็สีสันก็จะเปลี่ยนไปแล้วก็จัดห้องให้เป็นแบบอเนกประสงค์มากเลยเพื่อที่จะได้ให้น้องเนี่ยมาเรียนกันอย่างมีความสุขนะฮะแล้วก็อย่าลืมนะครับแอลกอฮอล์มีทุกห้องจ้า ล้างเลยนะครับ ตอนนี้ครูบัมก็เปิดสตูดิโอแล้วนะครับก็อย่าลืมนะครับผมรับสมัครน้องๆนะครับที่จะเป็นครอบครัว The Artist ของเราด้วยกันนะครับรวมถึงน้องๆครอบครัว The Artist เดิมด้วยนะฮะนำคอร์สเดิมนะครับมาต่อยอดความสนุกความสนุกสนาน ทั้งความสุขความสนุกสนานจะพูดอย่างนี้ทั้งความสุขความสนุกสนานแล้วก็เสริมทักษะทางด้านศิลปะด้วยนะครับกับพื้นที่การเรียนรู้และสร้างสรรค์ศาสตร์ศิลปะการแสดงที่ The Artist Studio แล้วเจอกันครับ